อะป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 ะพามพาม ทีนี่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 โย คอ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  ไล่โน้ตอะไรเนี่ย แบบทำปากเป็นตัวโอแล้วก็แบบคาบคอร์กันไว้แล้วก็ พยายามพูดให้ชัด โดยที่มือเอาแลบแลบแลบ doggy pants ก็คือการแบบทำเสียงแบบ Cold breathing cold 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 เวลาคนคิดว่าจะเป็นนักพากย์ที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติยังไงนะจะต้องเป็นคนที่พากย์เสียงไหนก็ได้จากเสียงแบบ เล็กๆไปจนถึงเสียงแบบ ใหญ่ๆหรือจะต้องเป็นคนที่สามารถ portray character ไหนก็ได้ จะเป็น character แบบ เรียบร้อยพูดน้อยไม่ค่อย สู้คน หรือไปจนถึง character แบบห้าวๆเอ้ยมาเด้หรือเปล่า ก็ไม่รู้ใช่ไหม อันเนี้ยมันเป็น คำถามที่หลายๆคนเขาก็คิดกันนะว่าเป็นนักพากย์ที่ดีมันจะต้องมีคุณสมบัติยังไงหรือทำอะไรได้บ้าง มันก็มี key factor ที่ จดไว้แล้วก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้กับทุกบทบาท แบบค้นพบอะค้นหาเอาไว้ค้นหาเนาะว่าการเป็นนักพากย์ที่ดีในแบบตัวเองเนี่ย ใช้ยังไงบ้าง สอนภาษาใจได้ไหมครับ อย่าเพิ่งเล่นมุกตอนนี้กำลังจริงจังอย่าเพิ่ง <laughs> ภาษาใจเหรอ ภาษาใจก็จริงๆไม่ต้องพูดอะไรมากแค่มองตาก็รู้กันแล้วไม่ใช่เหรอคะ แย่จังเลยอะทำไมเป็นคนแย่แบบนี้ หยอดไม่เลือกเลย ควบคุมเสียงไม่ไหวแต่คุมใจให้รักแค่เลดี้ได้นะครับ รักแล้วก็อย่าเลิกนะ โอ้ยพอ ตั้งใจจะไม่เล่นไม่ได้อะเห็นแล้วมันอดไม่ได้บ้าเอ้ยพวกเธอแย่มากเลยอะแย่มากเลยอะ ตั้งใจเรียนหน่อยสิคะ คนเก่ง คนเก่งตั้งใจเรียนหน่อยแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว <laughs> เปิดใจก่อนได้ไหมครับอะไรกันคะที่ผ่านมานี่คือไม่ได้เปิดใจให้กันหรอ ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ ผิดหวังนะเนี่ย อยู่ด้วยกันตรงนี้อ่ะก็เปิดใจกันตั้งแต่วันแรกดีกว่า ชอบมากเลยค่ะ ชอบที่ได้มาคุยกับทุกคนแบบนี้ ทุกคนน่ารักมาก อบอุ่นมาก ห้องแชทน่ารักมาก คนตัดคลิปก็ขยันมาก เหล่าทุนนิยมก็เปย์หนักมาก รักนะคะ รักนะคะ top donator ทั้งหลายเพิ่งไลฟ์มา2อาทิตย์ พวกคุณนี่คือแบบสุดยอดมากจริงๆ รักเท่าไหร่คืนด้วยนะครับ รักค่ะ รัก โอ้ย คุณโนไม่ทันแล้ว ปิดรายการแล้ว I'm so sorry. Well, see you next time นะคะทุกคน I hope you all have a good Sunday. Have a good night. See you next time. เมื่อกี้พูดว่า good night ใช่ปะ It has to be good evening. Oh fuck, I didn't close my mic. ขอโทษค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย Good evening ค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย.